3 เทคนิคลดการเขินกล้องนะคะสำหรับใครที่อยากจะออกมาไลฟ์หน้ากล้อง หรือว่าออกมาทำคลิปวิดีโอนะคะ ใหม่ๆ อาจจะมีความรู้สึกว่าการที่เราออกหน้ากล้องนั้น เราไม่มีความมั่นใจนะคะ มีการเขินอายกับการออกหน้ากล้องนะคะ วันนี้นะคะครูนูได้นำ3เทคนิคนะคะ ที่จะฝากให้ทุกๆคนนะคะ สามารถเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณได้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ การที่เราพูดออกกล้องใหม่ ๆ นั้นนะคะ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่มีพลังในการพูด เราอาจจะพูดเสียงเบานะคะ เราสามารถเพิ่มเทคนิคนี้โดยการที่ใช้ไมโครโฟนค่ะ ซึ่งการใช้ไมค์นี้จะสามารถช่วยเพิ่มพลังเสียงให้กับคุณ และทำให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ 2. หลายคนนะคะมีความรู้สึกว่าการจะออกมาไลฟ์สดนั้นนะคะ ยังไม่กล้าเพราะเรายังไม่ชินกล้องใช่ไหมคะ การที่คุณ ลองอัดคลิปดูนะคะ ทุกๆวันนะคะ วันละ1คลิปนะคะ เพื่อทำให้เป็นนิสัยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าการออกกล้องการทำคลิปนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ง่าย ๆ ค่ะ พอถึงวันนั้นแล้วนะคะ คุณก็จะสามารถออกกล้องได้แบบมั่นใจเลยค่ะ ฝึกฝนทุกๆวันให้เป็นนิสัยนะคะ อัดคลิปทุกๆวันค่ะ 3. อันนี้ก็สามารถที่จะหัดทำได้นะคะ บางคนอาจจะยังไม่กล้าที่จะออกกล้องต่อหน้าผู้คนใช่ไหมคะ คุณอาจจะไลฟ์สดในเฟซส่วนตัวของคุณและตั้งเป็นเฉพาะฉันนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณนะคะ มีความรู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ แล้วพอคุณฝึกไปทุกๆวันนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจคุณชินกล้องแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะบันทึกเป็นสาธารณะได้ค่ะ ลองฝึกฝนทำดูกันนะคะ ทั้ง 3 เทคนิคนี้นะคะ สามารถช่วยให้คุณเป็นคนหนึ่งที่จะกล้าออกหน้ากล้อง กล้าออกมาไลฟ์สดได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ